วันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
วันที่ชีวิตได้กำไร
วันที่ชีวิตได้กำไร
คือวันที่เราตั้งใจทำความดี
คือวันที่เราตั้งใจทำความดี
อาจารย์ว่าเชื่อว่าเธอต้องจำได้เธอมีสติปัญญาที่ดีมีกำลังที่ตั้งมั่นเอาหนึ่งสองสาม
วันที่เรา
วันที่ชีวิตไม่ขาดทุนคือวันที่เราได้
ไม่ขาด คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
วัน
วันที่ชีวิตได้กำไร คือวันที่เราตั้งใจทำความดี
เอาเอาอีกเอาอีกครับวัน
วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน
คือ
คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
วัน
วันที่ชีวิตได้กำไร คือวันที่เราตั้งใจทำความดี
เอาอีกครั้งครับดังๆครับผมหนึ่งสองสามวัน
วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน
คือ
คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
วัน
วันที่เราได้กำไร คือวันที่เราได้ทำความดี
นะครับเอาสาธุให้กับตัวเองนะครับสา